สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ที่อยู่ที่นี่นะ ผมโบ๊ทนะครับผม ก็วันนี้จะมา สรุปแล้วกันประเด็นที่ผมตั้งโพลเอาไว้ว่า โปรเจกต์ NFT ของเราเนี่ย หรือของคนอื่นๆเนี่ยที่ทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย ควรจะเปิดหน้าทีมหรือไม่เปิดหน้าทีมดี ปิดหน้าไว้ให้เป็นปริศนาดีไหมแล้วก็ดำเนินการแบบ พยายามให้มันเป็น decentralized ดีไหมหรือเปิดหน้าให้เขารู้จักเรา ดีว่าเราเป็นใครมีตัวตนจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ ก่อนอื่นถ้า ได้ยินเสียงแล้วส่งอีโมจิมาให้หน่อยได้ไหมว่าได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ฝากส่งอีโมจิมาหน่อยนะครับส่งหัวใจอะไรก็ได้นะฮะ โอเค โอเค ได้ โอเค <laughs> มา ก็จากผลสรุปโพลที่ผมตั้งไว้นะก็คือ2วัน มีโหวตทั้งหมด71โหวตนะครับ ผลสรุปก็คือ อยากให้เปิดเผยหน้านะครับ 66% นะครับแล้วก็ไม่เปิดเผยหน้า 33% นะ ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ชนะขาดเนาะระหว่างเปิดหน้ากับไม่เปิดหน้า นะครับผมก็ยังมีคนที่ เลือกที่จะไม่เปิดหน้า สำหรับโปรเจกต์ตัวเองเนาะ แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่แหละก็เห็นเป็นในทางเดียวกันว่าควรจะเปิดเผยหน้าเนาะ ทีนี้ ลองมาดูความเห็นกันว่า แต่ละ คนเห็นความเห็นเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็อย่างคุณแก้มนะครับคุณแก้มก็คอมเมนต์มาว่า ได้หมดนะครับเอาจริงๆก็คือเปิดหน้าก็ได้ไม่เปิดหน้าก็ได้นะครับ คุณลาวิสนะครับอดทนก็บอกว่า ผู้อดทนไม่ย่อท้อนะเขาบอกว่า ไม่มีตัวเลือกครับไม่มีตัวเลือก ว่า ไม่คิดมากแต่ขอแค่สื่อสารกันเรื่อยๆบ้างเหรอครับในความหมายคือว่าคือจะเปิดหน้าครับเปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้าก็ได้แต่ขอให้สื่อสารกันก็พอนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ความเห็นอันต่อไปของคุณเอิ้นนะครับน่าสนใจน่าสนใจนะครับอันนี้ จากที่ผ่านมาหลายสิบโปรเจกต์นะครับทั้ง DeFi GameFi NFT เปิดหน้าไม่เปิดหน้าไม่มีผลเลยครับ โปรเจกต์เงินหมดเมื่อไหร่ ก็พร้อมปิดหนีได้เหมือนกันนะครับก็หมายความว่าเปิดหน้าไม่เปิดหน้าก็ได้แหละ คือคนที่เขาจะ rugpull หรือคนที่เขาจะโกงอ่ะเปิดหน้าเขาก็โกงได้ปิดหน้าเขาก็โกงได้นะครับ อันนี้ของเต็มนะครับมีความเห็นว่า ส่วนตัวคิดว่าการเปิดหน้าสร้างความเชื่อมั่นได้มากกว่า การไม่เปิดเผยครับ มันไปทางบวกมากกว่า เพราะพอเขาไม่เปิดหน้าก็จะมีคำถาม108อันนี้ก็มีส่วนผมเห็นด้วยเหมือนกันว่า ถ้าเราเปิดหน้าหรือเราได้รู้จักเขาสักหน่อยเนี่ย เราก็จะเกิดความเชื่อมั่นในโปรเจกต์มากขึ้นเนาะดีกว่าไม่เปิดนะครับ ถึงแม้ผลสุดท้ายเราจะไม่รู้ว่าเขาจะรักหรือไม่รักนะครับถูก ประมาณนี้ ต่อไปเป็น ความเห็นของคุณพัฒน์นะครับบอกว่าเหมือนกันครับ เปิดหน้าไม่เปิดหน้าไม่สำคัญครับเขาควรจะสื่อสารมากกว่านะครับผม ก็เน้นที่ไปที่การสื่อสารเนาะไม่ได้เน้นว่าเปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้าเนาะแต่ขอให้สื่อสารนะครับ คุณเอิญก็มาเพิ่มเติมว่า เคยโดนโปรเจกต์ 3D ใน Ethereum นะครับสื่อสารดี Founder AMA โชว์หน้าทุกอาทิตย์นะครับ Artwork เฟสต่อไปในทุกวันครับมีการอัปเดตตลอดนะครับสรุปตังหมดแล้วก็หายไปเลยนะครับ ส่วนตัว คุณเอิญบอกว่า คิดว่าเป็นดวงด้วยขนาดซีเมกยังโดนได้นะ อันนี้มันก็ต้องพึ่งดวงเนาะ เราไม่ได้รู้นิสัยคนทำโปรเจกต์ทั้งหมดนะว่าเขาจะเป็นคนดีนะครับ นี่ทางเวตลกก็มานะครับ คุณไตเติ้ลนะครับบอกว่าเปิดดี ไม่เปิดจะกินเหล้าได้ยังไงนะครับผมวันนี้ไปเวกินเหล้ากินแอลกอฮอล์กันแล้วนะฮะ คุณนัทก็ นำเสนอว่าเปิดหน้าเป็นเปิดหน้าไม่เป็นไรขอให้มีสาวในทีมก็พอครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะขอให้มีสาวในทีมนะ สาวสวยหนุ่มหล่อนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันถึงจะเป็นเกี่ยวกับภาพลักษณ์ภายนอกก็เถอะแต่ว่ามันก็ใช้ได้ผลแหละ เอาจริงๆในการที่จะดึงดูดคนเข้ามาเนาะ แต่ถ้ามีสาวแล้วไม่เปิดหน้า คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ มันมีลูกเล่น เยอะเหมือนกันนะเวลาที่มีสาวๆในโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย อธิบายอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้ามีสาวๆอยู่ในโปรเจกต์แต่เขาไม่เปิดหน้าใช่ไหมเสียงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ จะดึงคนมาคุยกันว่าเขาเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งเปิดหน้ามาโอ้เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีรูปร่างสวยอะไรเงี้ยหน้าตาสวย ก็ยิ่งแบบสร้างความเขาเรียกอะไรบรรยากาศที่ดีในการแชทระหว่างหนุ่มสาวเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ หรือเอาไม่ว่าจะไม่ใช่สาวๆเดียวหนุ่มๆเหมือนกันอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างคุณกอมเนี่ย คนกีตาร์คุณกอมเยอะนะครับ <laughs> ก็จะโอ้พอคุณกอมเปิดหน้านะพูดคุยกับสาวๆสาวๆชอบนะครับดึงสาวๆเข้ามาในคอมมูได้ประมาณนี้ นะครับ ส่วนของคุณลีโอเลสนะครับโหวตไม่เปิดเผยหน้านะครับผมเพราะว่า ไม่จำเป็นเลยสำคัญที่การสื่อสารและความจริงใจมากกว่านะครับ โปรเจกต์เปิดหน้าอย่าง Terra Zipmex ครับยังโดนเลย นะครับส่วนปิดหน้านะครับคุณลีโอเลสก็ยกตัวอย่างของคุณฮาร์ล็อกเกอร์นะครับ สตรีมเมอร์ชื่อดังนะครับ ใส่หน้ากากตลอดเวลา 20 ปีนะครับ ก็คนทั่วไปก็จะไม่รู้แหละว่าตัวตนเขาจริงๆคือใครเนาะหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังออกมาสื่อสารตลอดนะครับคอมมูเขาแข็งแกร่ง แล้วก็ สร้างความสนุกสนานสร้างความสุขสนุกสนานให้กับคนที่มาดู stream ที่เขาเล่น live stream นะครับเล่นเกมนู้นเกมนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเค นี่ก็เป็น ผล โดยรวมนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับโพลว่า NFT เปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้าดีนะครับผม ก็ โดยผลโพลแล้วอยากให้เปิดหน้ามากกว่าเนาะ ก็ สิ่งที่สำคัญในการเปิดหน้าคือเปิดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่าเฮ้ยทีมมีตัวตนจริง มีหน้ามีตาเป็นอย่างนี้เนาะ ส่วน ด้านส่วนของไม่เปิดเผยหน้านี้ก็ ส่วนใหญ่จะมีความเห็นไปในทางที่ว่า คือไม่เปิดหน้าก็ได้ แต่ขอให้มีการสื่อสาร ประมาณนี้นะครับผม เรื่องการสื่อสารเนี่ยผมก็ว่า ถึงแม้จะเปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้าการสื่อสารเนี่ยน่าจะเป็นจุดสำคัญมากกว่าที่จะเปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้านะครับในโพลครั้งนี้เนาะที่สรุปออกมานะครับก็เน้นไปที่ว่าเฮ้ยคุณทำโปรเจกต์ NFT อ่ะคุณสื่อสารกับ community หรือสื่อสารกับ collector ของคุณยังไง นะครับ อย่างน้อยถ้าแบบเป็น NFT ในคอลเลกชันที่เป็นสะสม อย่างน้อยก็ควรจะ สื่อสารกับ collector นิดนึงอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โปรเจกต์ที่ต่อยอดทำutility หรืออาจจะต้องมีการวางแผนอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยแค่ว่างานศิลปะนะครับก็ควรจะมีการสื่อสารกับ collector ว่า ขอบคุณเขาบ้างหรือว่า นะอาจจะได้มีการทำความรู้จักกันบ้างเนาะเพราะว่า มันเหมือนเป็นโอกาสเนาะที่เราจะได้สื่อสารกับ collector ของเรานะครับส่วนถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือว่าโปรเจกต์ที่ทำ community เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมว่าการสื่อสารนั้นจำเป็นมากแค่ไหนนะครับ ยิ่งไม่สื่อสารนะครับคนใน commu ยิ่งเยอะอย่างเงี้ย จะยิ่ง มีคำถามมากมายว่าเฮ้ยทำอะไรอยู่ทำงานจริงหรือเปล่า เอาเงินออกไปแล้วหรือยังหรือแบบมันเกี่ยวกับเรื่องความโปร่งใสเนาะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารน่าจะสำคัญกว่าการเปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้านะครับผมในความเห็นผมก็จะสรุปไปทางนี้เนาะ การสื่อสารที่จริงใจนะครับผมแล้วก็ การ พูดคุยนะครับ สร้างบรรยากาศที่ดีนะครับ ให้กับโปรเจกต์ NFT ของตัวเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม เนื้อหา สรุปอย่างรวดเร็วภายใน 10 นาที แล้วก็ผู้คนที่เข้าฟังมาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี คุณสัญญานะครับ สวัสดี คุณโน้ตดีแคทนะครับ สวัสดีคุณเดอะบอยนะครับ สวัสดีคุณแก๊ปจิรันนะครับ สวัสดีคุณกิฟต์ ออฟพลัสนะครับ สวัสดีคุณเดนะครับ สวัสดีคุณเดนะครับ เนื้อหาเราทั้งหมด จบไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น session พูดคุยนะครับ มีใครอยากจะแชร์ไหม เดี๋ยวผมจะ หยิบขึ้นมานะครับ เป็น เหยื่อของเรานะครับ คุณกอมขึ้นมาพูดแล้ว ฮัลโหล ได้เลยคุณกอมเปิดได้เลย
อ๋อฮัลโหลสวัสดีครับ
โอเค ได้ อยากแชร์อะไรไหมคุณกอม
อ๋อว่าไม่ผมว่าtopic น่าสนใจครับก็เลยเข้ามาฟัง
หา สรุปอย่างรวดเร็วภายใน 10 นาที ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการพูดคุยเรื่องNFT Project ควรจะเปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้านะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวไฟล์มันจะมีปัญหาเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าเนื้อหาสาระน่าจะครบถ้วนนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากฟังเต็มๆนะครับ ไปฟังได้ที่ Space นะ ผมจะแปะไว้ใน description นะครับผม หลังจากนี้มันจะมีการพูดคุยอะไรหลายๆอย่างเยอะมากเนาะ น่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้นะ แล้วก็ ตัวอย่างอื่นๆนะครับผมที่ เพื่อนๆที่รับฟัง มาแชร์กันเนาะ ก็ขอบคุณมากๆครับที่รับฟังจนจบคลิปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ